กลับเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปกับวิวจัดให้ค่ะ ตอนนี้นะคะวิวอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยค่ะ แต่รู้ไหมคะว่ามีหิมะตกที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูจากการแต่งตัวได้นะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อกันหนาว หรือว่ารองเท้าตอนนี้มีความพร้อมมากค่ะ และวันนี้นะคะวิวจะพาคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ มาทัวร์ที่นี่ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และนอกจากนั้นค่ะ จะมีแจกบัตรฟรีๆให้กับคุณผู้ชมด้วย มาเที่ยวที่นี่แบบฟรีๆเลยค่ะ ติดตามชมในแชมป์จัดไปค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวตามวิวมาเลยค่ะ ข้างในค่ะ ตามมาเลย คือตอนนี้ดิฉันเนี่ยร้อนมากค่ะคุณผู้ชม ส่วนไหนของประเทศไทยมีหิมะตก ตอบสิคะ ที่นี่เลย เมืองหิมะในร่ม มีในกรุงเทพ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี ไม่ได้มีดีแค่หิมะ แต่มีกิจกรรมให้สนุกอีกเพียบ อยู่ได้ตลอดทั้งวัน จัดไป Snow Town ง่ายที่สุดเลยค่ะ รถไม่ติด คือนั่ง บี ที เอส ค่ะ ลงสถานีเอกมัย เดินเข้าห้างศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัย ขึ้นบันไดเลื่อนหรือขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นห้าก็เจอเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะวิวก็อยู่ด้านในแล้วค่ะ แล้วก็อยู่กับ ซี อี โอ ของที่นี่แล้วค่ะ คุณโทโทโร่นั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นคนญี่ปุ่นค่ะ
ใช่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
แต่พูดชัดมากค่ะคุณผู้ชม แรงบันดาลใจที่อยากจะสร้างเมืองหนาว
ครับ
ในร่มในเมืองไทยเนี่ยทำไมต้องเป็นหิมะคะ
ครับอ่าช่วงนี้
ค่ะ
คนไทยก็ออกไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆด้วย
อ๋อบ่อยแปลว่าคุณโคโทโร่เห็นบ่อย
อ่า เห็นบ่อยด้วยแล้วก็อ่าคนไทยก็ชอบดูหิมะด้วย
ค่ะ อ๋อก็เลยอยากจะมาสร้างที่นี่ให้คนไทยไม่ต้องบินไปไกลถึงที่นู่น
อ่า ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ แล้วคุณโกโทโร่อยู่เมืองไทยมานานหรือยังคะ
นานแล้วกับประมาณสิบปีนะครับ
ย้ายมาอยู่นี่เลยไหมคะ
ใช่ครับ
ดีค่ะ ย้ายอยู่นี่เลย
ครับ
แล้วที่เด็ดของที่นี่คืออะไรคะ อย่างแรกคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาอย่างเช่นเสื้อกันหนาวรองเท้า ที่นี่มีให้เช่าหมดทุกอย่าง
ใช่ครับให้ทุกอย่างด้วยนะครับ
อ๋อในนี้ประมาณกี่องศาคะคุณโท
ครับ ประมาณสิบแปดองศานะครับ
ก็ถือว่ายังไม่ไม่เย็นเท่าไหร่
ย้ายมาเย็นเท่าไหร่
ถ้าเกิดไปญี่ปุ่นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ถึงแบบมีหิมะตกเนี่ยอากาศ
ถ้าเป็นนี้ก็ประมาณศูนย์นะครับก็คือหนาวมากด้วย
ศูนย์องศา
ใช่ครับ
นี่คือแบบธรรมดา
ใช่ไหมธรรมดานะครับ
ชิลๆ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเครื่องเล่นต่างๆ เช่นเบาะเลื่อน นี่ก็มีให้เช่าเหมือนกัน อุปกรณ์ถ้าเกิดเด็กๆอยากมีของเล่นเพิ่มก็มีมีเบาะเลื่อนแล้วมีอะไรอีกอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณโทโร่
มีโซลิด้วยนะคะ
โซลี่คือ
โซลิก็คืออันนี้นะคะเป็น
อ๋อ
อืม
ที่เบาะเลื่อน
ใช่ค่ะ
ก็มีให้เช่าเหมือนกัน
ให้เจ้าหนึ่งกัน
นอกจากมีเบาะเลื่อนแล้วยังมีแบบที่ปั้นเป็นลูกบอลด้วย
ใช่ค่ะ
เอาไว้ปากันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่นะคะนอกจากสนุกแล้วยังมีความสะใจเบาๆคุณผู้ชมค่ะต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้วิวมาวันธรรมดา
อืม
คนแบบเด็กๆเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เด็กๆชอบ
อืม
แล้วนี่เรื่องของผู้ชมถ้าเกิดผู้ที่อยากเล่นสกีแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยที่นี่เปิดคอร์สสอนเลย
จริงๆก็เล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะคะไม่ก็
อ่าเด็กๆประมาณกี่ชั่วโมงคะเวลาเรียน
ประมาณหนึ่งชั่วโมงอะไรต่างๆนะครับ
แล้วจะเล่นเป็นเลยไหมคะถ้าเกิดหนึ่งชั่วโมงหรือว่าต้องมาเรียนบ่อยๆ
เส้นใหญ่ก็เป็นอ่าไม่ใช่เล่นจริงๆนะคะก็คือ
เล่นสนุกสนุกเฉยๆ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาควรลื่นล้มค่ะเลยต้องมีคนคอยดูแล
ใช่ค่ะ
นิดนึงแล้วสโนว์ทาวน์แห่งนี้นะคะเห็นบอกว่าหิมะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเม็ดขาวๆเนี่ยเป็นเครื่องนำเข้ามาจากเยอรมันซึ่งออกแบบมาเพื่อมีหิมะตกแบบเสมือนจริง
อันนี้ก็เป็นหิมะพิเศษด้วยนะคะปกติเครื่องหิมะก็คืออยู่ไม่ได้ก็ซึ่งต้องซึ่งองศาด้วยแต่ถ้าสิบแปดองศาก็ละลาย
อ๋อ
แต่หิมะเราเท่านั้นก็ไม่ละลายด้วยนะคะ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดแบบ เอาอุณหภูมิที่แบบสูงมากก็จะละลายต้องรักษาอุณหภูมิในห้องด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ว่าเราเทคโนโลยีก็ทำเอรามังแล้วก็เทคโนโลยีญี่ปุ่นก็รวมกันด้วยก็ทำเครื่องใช่ค่ะ
อ๋อช่วยกัน เครื่องหิมะเครื่องนี้นะคะเห็นบอกว่าทำมาจากน้ำบริสุทธิ์เหมือนกับน้ำแข็งใสไหมคะถ้าเกิดเปรียบเสมือนน้ำแข็งใสที่เรากินคนไทยกินป่ะคะเหมือนกันไหม
<laughs> เหมือนกันเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ครับ
และที่บอกได้เลยว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนเพราะเด็กบางคนนี่ก็ตักเข้าปากเรียบร้อยแล้วค่ะคิดว่าเป็นน้ำแข็งค่ะ
อืม
ที่นี่นะคะจะบอกว่า มีครบค่ะไม่ว่าจะกินจะเที่ยวอยู่ที่นี่ครบหมดเลยที่นี่มีโซนแบ่งเป็นยังไงบ้างคะคุณโลกตั้งแต่เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเมื่อกี้มีให้เช่ารองเท้ามีถ่ายรูป
อืม ใช่แล้วก็ที่ห้องทุกห้องก็มีเล่มด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะเล่มหิมะด้วยก็คือเล่ม
อ๋อ ค่ะ มีออนเซ็น
ใช่ค่ะหรือว่า
มีห้องเล่นเกม
ใช่
แล้วก็มีห้องทานข้าว
ที่ ใช่แล้วก็ถ่ายรูปใส่เสื้อเป็นไง
แบบญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ก็เป็นของที่ระลึกกลับบ้านไป
ใช่
คือที่นี่มีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไม่ไม่จำเป็นต้องมาเล่นหิมะ
ใช่
แล้วน่าอะไรคะน่ามีเครื่องพุ่งๆอ่ะ เครื่องพ่นหิมะเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้เครื่องหิมะนะครับ
อ๋อแต่ไม่เจ็บใช่ไหมคะเวลาพ่นออกมา
ใช่ไม่ไม่เจ็บ
คุณคิดว่าอะไรคือทีเด็ดของที่นี่ว่าเราต้องมา
ค่ะมาทุกคนก็มาหาตุ๊กตาด้วยค่ะอันนี้ก็ character คาไมด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ค่ะ นี่นี่โอ้โห
มีโชว์ด้วยค่ะ
มีอ๋อมีโชว์ด้วยคือโชว์อะไรบ้างคะ
ใช่ใช่ โชว์อะไรเต้น แล้วเต้นใช่ค่ะ
เต้น
dancing ด้วยนะคะ
อ๋อ dancing
ใช่
นี่คุณผู้ชมที่นี่ก็มีเต้นโชว์
อืม
ไม่ต้อง
อืม
แล้วที่นี่เวลาเปิดปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าวันธรรมดาก็สิบเอ็ดโมงเช้าถึงอ่าสองทุ่มแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็มาเล่นเลยนะตั้งแต่เช้าอยู่ที่ห้างเกตเวย์เอกมัยชั้นห้านั่นเองค่ะนอกจากวันนี้เราอิ่มตาอิ่มใจกันไปแล้วนะคะเรายังมีแจก
ใช่
gift voucher เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวแบบฟรีๆที่นี่โดยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยค่ะเห็นบอกว่าทาง ซี อี โอ นะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเป็น gift voucher นั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่มีถือมาเองเลยขอบคุณมากค่ะนี่
ครับขอบคุณครับให้
คุณผู้ชมถ้าเกิดใครนะคะอยากมาฟรีๆที่นี่ติดตามชมทาง Instagram ของวิวและของพี่แชมป์ค่ะตามด้านล่างนะคะแล้วมาร่วมสนุกนะคะมาตอบคำถามถูกรับไปเลยค่ะมาเล่นที่นี่แบบฟรีๆเลยค่ะจะบอกว่าถ้าไม่ได้มาแล้วจะเสียใจค่ะ และนี่คืออะไรคะ ของที่ระลึก โอ้ขอบคุณมากค่ะนี่คือของที่ระลึกใช่ไหมคะคุณโรโร
ใช่ครับ
โอเค
ครับ
และในตอนนี้นะคะวิวเนี่ยต้องขอตัวไปเล่นก่อนแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวจะเดินดูลูกชมเลยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ครับ
ส่วนยิ่งกินยิ่งผอมจะมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามชมกับยิ่งกินยิ่งผอมค่ะ เมนูยิ่งกินยิ่งผอมในวันนี้ค่ะวิวจะมาแนะนำคุณผู้ชมนี่ค่ะคุณผู้ชมเบอร์เกอร์ผงกะลามะพร้าวค่ะซึ่งเป็นเบอร์เกอร์เนื้อแล้วก็มีตัวชีสอยู่ด้วยแบ่งง่ายๆค่ะสูตรจำง่ายๆเลยนั่นก็คือหกสิบ ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบค่ะหกสิบคือคาร์โบไฮเดรตค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเนื้อสัตว์และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไขมันนั่นเองค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวแบ่งให้ดูเลยว่าทานยังไงค่ะทานแบบวิวก่อนนะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะแล้วก็เนื้อสัตว์ประมาณห้าสิบกรัมพอค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวตักให้ดูเลย ทานแบบวิวเนื้อสัตว์ห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็ตัวแป้งทั้งหมดเนี่ยรวมกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะเป็นน้ำหนักชั่งค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยทานไปแล้วรู้สึกว่าสามชั่วโมงฉันยังอิ่มอยู่เลยแต่ว่าต้องลดทั้งแป้งนะคะออกไปนิดนึงแต่ว่าเนื้อสัตว์ตรงเนี้ยโอเคแล้วเพราะว่าครึ่งนึงเนี่ยประมาณห้าสิบกรัมอยู่แล้วก็เอาแป้งออกไปหน่อยค่ะแล้วก็หยิบเฟรนช์ฟรายออกเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม แล้วสำหรับที่แบบหนุ่มๆสาวๆหรือว่าคนสูงอายุรู้สึกทานแล้วรู้สึกว่าโอ้โหสามชั่วโมงผ่านไปฉันหิวก่อนสามชั่วโมงแปลว่าคุณทานแป้งน้อยไปค่ะแต่เนื้อสัตว์เนี่ยเท่าเดิมเลยห้าสิบกรัมเหมือนเดิมเลยค่ะหรือถ้าเกิดใครอยากเพิ่มเนื้อสัตว์ก็ให้ได้เพิ่มอีกนิดนึงประมาณหนึ่งคำก็แล้วกันค่ะง่ายๆนี่ค่ะเราแงะแต่เนื้อสัตว์เลย นี่คุณผู้ชมเพิ่มเนื้อเท่านี้ นี่ค่ะเหมาะสำหรับคนที่ใช้พลังงานเยอะค่ะ และนี่ก็คือสูตรลับแบบง่ายๆค่ะมาบอกคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือหกสิบ ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบค่ะทานทุกสามชั่วโมงค่ะวันละห้ามื้อนะคะรับรองหุ่นดีอย่างแน่นอนเพราะว่าระบบเผาผลาญเราเนี่ยจะทำงานได้แบบเรื่อยๆค่ะแล้ววันนี้เวลาของวิวก็หมดลงแล้วส่วนสัปดาห์หน้าวิวจะมีเมนูไหนที่มาแนะนำคุณผู้ชมอีกติดตามชมกับแชมป์จัดไปค่ะ